ใช่ไหมแมนยูครับอะไรหมดเลย
บีบีดูบอลมาหรือยัง
Ai weh, kawe dengan meweh gang eh.
บีเดี๋ยวเปิดดู นะโอเค
Bila dah.
ได้ได้ได้
แม่ข้างล่างมันทำยังไง
Eh, Man U gaji tengok tagih lo.
Cocok ngaku.
ไม่เดี๋ยวเราโหลดตั้งไว้เดี๋ยวเราดู
จะบอกลา
มันจะกินมึงจะดูเดี๋ยว
ไม่เราไม่อยากให้
กูจะกิน จะกินก็กินใช่อะไรกู
เฮ้ยแล้วมันแปลกตรงไหนอะแต่ละคน
ปิดหนูให้อะไรจะตัดสาย
แล้วก็ไปดูที่
อ่า
ไม่เหมือนเขาเหรอหน้าเหมือนมันเหรอนางเอก
กินด้วยมันดูได้ จะทิ้งไหม
ครับ
ครับก็เปลี่ยนซื้อใหม่เนี่ย
จะตอบว่าไม่ใช่เลยก็ไม่
Legok lah ni.
อ๋อ
Kan sakit
บีดูบอลหน้าเหมือนมันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแต่หน้าคล้ายๆนะ
Kanใส่นั่นแหละ
เขาแก่
Mana itu? Tutup dia.
เขาสวยกว่าเนี่ยอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้ได้แล้วนี่
น้อย
หลัง
Bang wan buka ni. เร็วอ่ะ
เราจะทำว่า
เดี๋ยวไปบอกว่ามันลงไปได้ไม่เหมือนนางเอกเขียนแล้วก็เป็น
ตรงนี้แหละง่ายๆพอ
อ๋อเราไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อไอ้นั่นมาเลย หม้อก๋วยเตี๋ยวตู้กระทะ
เฮ้ยทำไมมันโหลดไม่ได้วะ
นาไม่รู้
กระทะบุฟเฟ่
นะ
ซิงค์ล้างจาน
ไอ้นู่
เอ่อ
ดูได้
แก๊ส
เครื่องเว็บเลย
เตาอบด้วยแหละ
เตาอบอ่ะ
เตาอบ
ได้มาทำขนม
ถึงขั้นลาดเลยก่อนครับ
มึงกระดูอะไรอย่าง
ถึงขั้นลาดเลยก่อนครับ
บอกเขาพยายามจะหาที่มันโหลด
ลาดพระบาทมันสั่นแล้วตายตายตาย
เนี่ยหาที่มันโหลด
ลาดแล้วฮะไข่เจียวอ่ะ
ตอน
ดูมันสั่น
หลังๆตอนมาก็จะตั้งมาก
ความระทม
ตอนนี้เราดูชื่อ
เอาบีดูอยู่
จนวันตาย
ไม่ไม่ได้ดู มุกมากไหม
ฉัน
เราจะแยกกับอัสลิ ไม่ให้เก่งด่าแล้ว
ฟอส
อะไร
แค่เห็นเห็นเฉยๆแค่แค่เรียนเรียนที่สอง
ถ้าได้นะ
น่าสลิด่ะ
ฮะ
แค่
ทำไมอ่ะ
มาเขียน
ต่อยยัง
มาเขียนมาหาไปเรียน
พูด
เรียนที่สองอาจารย์ให้ทำสื่อสื่อแบบมันเหมือนไม่ยังไม่มีใครสร้าง
อ๋อ
เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์
น่ากลัวสิ
มันแววๆมา
กินกินได้กินไป
แล้วก็นั่งงงจะทำยังไง
ไม่กินไปกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
เป็นสื่อที่
มีมองหน้า
ไม่มีใครทำ
มีเรื่อง
ทำ ยากเลยอ่ะขนาดสื่อทำใช่ไหมขนาดสื่อทำยังไม่ได้ ไม่เหมือน
ความ
มันหน้าเหมือนเลยอ่ะ
มุมแดงก็คุณ
เฮ้ยให้มอดูว่า จับทีนะครับ
เอาตะเกียบมา
ก็ใส่เต็มแล้วนะ
จนวันตาย
อาม่ามึงกับกู
ใส่ใส่กินได้ไหม กินได้
เนี่ยนะ
เหมือนโลกวิชาการ
มัน
ไม่ไม่ไม่ต้องมา
ครับก็เลยกันนะ
ทำเลย
เนี่ยเหรอ
เออนี่แหละ
จนไม่เหลือ
มันจะเล่นไม่เยอะก่อน
มี
ชวนเพื่อนๆไปดูกีฬานะกีฬา
ชาจุงเบ
มีเหรอ
เริ่มเริ่มวันวันจันทร์
ดูบอลตรงนี้เหรอ
สิบสอง
วีทำไมหน้าตาเครียด
เปิดบอลตรงนี้เราเปิดบอลข้างล่างอ่ะ
ไม่อยากกินเหรอเราก็ไม่ว่านะ
เหรอ
นั่นแหละ
เอาหูฟังมาใส่
อยากกิน
เยอะจังเลยอ่ะ
หูฟังเหรอหูฟังนี่
กีฬาศักดิ์ศรี
เดี๋ยวหูฟังนะแล้วก็
ตัวเอกแล้วแปดหมื่น
ใช่
ทั้งหมด
อ๋อถ้าทั้งหมดนะ
เป็นแสน
เกือบแสนห้า
ไม่ได้ล้างให้
เยอะกว่าสุดสี่แสนหรือเปล่า
ถอยหลังว่า
มันกีฬาเอกไงมัน
มันคือศักดิ์ศรี
อันนี้ของใครอ่ะผมไม่เรียก
น่าจะขอให้วงอ่ะ
ห่วงไปไหนวะ
เริ่มต้อยเปิดแล้ว
ไม่จะรอ
อ่าสุขภาพ
ง่ายนะเวลาทำ
เอาจานแจก
ใส่ต้องเอาเต้าหู้
เหมือน
อุ้ยล้นแล้ว
ไม่กล้ากินของอัสลีนี่ไหลอะไร
สองอันเลยของผม อันนู้นผมก็
ขึ้นใหม่
อันนู้นผมก็
ก็ดูอยู่
เปิดแล้ว
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยดูผักมันสนุกกันแล้วเร็ว
จาน
อ่ะมามาเฮ้ย
มาเร็ว
ไปไปได้ เฮ้ยจูจี้มือผมล้างกับไอ้นั่นไฮเตอร์เมื่อกี้ สะอาดถ้าไม่ต้องกลัว
รู้อะไรเลย
Ya, ya, orang makan ya.
เออเพื่อนเราไม่ไม่ต้องไป
เขาโมยเล็บป้าที่ว่าแต่ว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาเร็ว
มีคนรู้
อ่ะโอเคมามาตั้งลงเข้า
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปโอ้ย
เปิดเกียร์เปิดพิธีเลยนะเนี่ย
อาจารย์ลี่
ว่า
คุณจะอาการเครื่องล้างนะ
อ่า
ดูไปอาจารย์ลี่เอาดูไปแล้วก็ดู
ดูไปดูไป
ผมไม่ให้เอาที่เดี๋ยวก่อน
ได้ดอกกวน
ได้
หวานแต่
มาเร็ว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 
กินได้แล้ว
กินได้แล้วท่านเอานั้นออกจะได้วงกลม
เดี๋ยวเลย
เส้นหมี่ไม่ใส่ที่
ใส่ละลายมันสนุกนะเฮ้ยเอ๊ะทำไมมองงั้นอ่ะ
กลัว
เฮ้ยอร่อยเชื่อ
มันไม่น่ากลัวหรอกมัน
ก่อนจะมาถึงเราน่ากลัวกว่านี้
อะไร
ผักอะไรที่คุณเหยียบมา
เขาใช้แบบนี้หรอกหน้าหอนาฬิกาเขาโยนขึ้นโยนลง
เขาทับเป็นกระบะ
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอเลยเหรอ
ไทยอยู่ไทยอยู่
เอ้าทำไม
มาก็อาจารย์
เอ๊ะเร็ว
อ่ะมาเร็วเอาอันนี้ออกเราจะได้วงกลมนะวงกลม
เรียงเรียง
นั่ง
ไม่
ไว้ข้างหลังก่อน
ต้องบอกก็ได้
นะอันนี้เราทุกคนต้อง
จานจานจาน
เราเรียนให้เรา
ได้ซื้อขึ้นช่ายใช่ไหม
บอกให้มันก่อน
อะไร
ไก่นะจานไก่
ของเลยเหรอ
ออกไม่ได้
ทิ้งเลยมั้ง
แล้วนั่งชิมนะ
เราใส่
พี่พี่พี่เอาจานนี้ทิ้งเอาจานนี้ไว้ไว้ในนู้นนู่นในจานยังมีอีกเอาออกมา
แต่
เอ๊ะเร็ว
เร็ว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 ไปอ่ะวัดกันเนี่ยเลย
แล้วก็ดู
ไปเตอร์ละก่อนเราสักนิดใจให้เอ๊ะอ่ะเร็ว
นี่คือ
มาไหน
ดูเจอผู้ชายคนนี้ผู้หญิงสาวฝั่งนู้นไหม
นี่
มีสามตัว
มีสามคน
อ๋อในนั่งได้ด้วยกัน
นั่งได้นั่งได้
อาจารย์ไปฝั่งนู้นเลยอาจารย์อาจารย์ เร็วเลย
ชนะชนะออกเลยกลับเลย
เดี๋ยว
ไม่ใส่น้ำจิ้มมัน
กินพอไหม
ช่วยที่ใส่น้ำจิ้มได้ไหม
ได้ได้ได้
อะไร
ตาย
ใช่
เออ
นั่นไงก็กินยังไง
เพิ่มตักใช่ป่ะเพิ่มตักใส่เลยแล้วก็ใส่น้ำจิ้มด้วย
ถอดปลั๊กทำไมอ่ะถ้าถอดปลั๊กอ่ะ
ใครตอบปั๊บ
ให้ถอดปลั๊กอ่ะ
ซื้ออะไรนะ
แม่คะแม่ถูพื้นไหม
กล้วย
นี่ครับอยู่ที่ฝั่งนู้นครับของทุกอย่างถ้าลงทุกอย่างเลย
อะไรอะไร
อยู่พื้นของ
ปลั๊กข้างหน้าเออนั่นแหละเออมาได้
ใครถอดวะ
ช็อตมาไม่มาลงอาญานะอุ้ย
ไฟไม่มา
อุ้ย
ไม่ไม่
ไม่
ไม่เป็นไรมันถูกแล้วไม่เลย
ไม่หล่อเลยเอา
แบบว่าเอาไปเสียบตรงนู้นแทนอันนั้นมันร้อน
เลยเหรอร้อนเลยเหรอ
มันมันอันเก่าไงชนะเอาทิ้งเลยนะเอาทิ้งมันเสียบไว้อีกอย่างด้วยล่ะเสียบอีกอย่าง
สำนักงานที่แม่ซื้อของนะ
เออ
ให้เดี๋ยวซื้อ
นั่งเลย
ไอ้นี่มัน
อุ้ย
แรงนะ
มามามา
โอ้ย
มึงไปตรงนู้นเลยผมมึงจะได้ขึ้น ดู
แม่มันแบบนี้
อันนั้นอร่อยแน่เลย
อันนี้กูก็กินได้
มามา
ชนะมันอ่ะ
แม่มาแม่ว่าจะไปแทรกที่ฝั่งนู้นอ่ะไปแทรกที่กับน้อง
เอานี่ออกได้ไหมอ่ะจะได้นั่งวงกลมเลย
ไฟฟ้าท่าน
ไฟฟ้าเอาชนะอีกคนหนึ่ง
ไฟฟ้าฝั่งนู้นไหมคนนึง
ไอ้
โอเคตักเลยนะ
ข้ามนะ
บารักัลลอฮ์อัสลอัสลสะอาดได้อะไรฟังไงมั้งโอ้เราเอาซิบุปผา
ลา
สวย
สวยเยอะแม่ง
สวยปัญญาเป็นมุสลิม
เดี๋ยวบุกเบติ
ตักเลยใช่ไหม
ตักเลยตักเลย
น่าชอบตายนะ
เอาเลย
ไม่มีกุ้งอ่ะ
นี่นี่เราเอาไปไว้นะ
มันจะไม่แต่ทัพพีใหญ่อะเดี๋ยวก่อน
แย่งกัน
ระวังช้อนเลย
ไม่นั่นแหละ
แย่งกันเลย
ไม่คลาสสิก
อันไหนอร่อยกว่า
ได้
ดังเดิมเหรอ
ได้เดิม
original เลยนี่
ใต้แปะแปะ
หัวร้านพอดี
เดี๋ยวถวายแป๊บนี้
ดูด้วยแปะ
ถวายแป๊บนี้สุกี้เลย
ร้านนี้
แม่
ฮะ
เสียแล้ว
ผมได้ดูเลยมั้ง
ไม่ต้องดูแล้วมากินก่อน
ไม่ต้องดูแล้วก่อน
อาจารารย์เดี๋ยวอาจารย์อ้วก
เดี๋ยวไปดูเบื้องหลัง
ใส่ใส่ใส่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตัดให้
ตักเลยเบมังไปไหนอะเบมังมีโอโด
ไหนใครไหนใคร
เอามาแล้วมา
โอ้นี่อ่ะสูตรดั้งเดิม
ตกลงไปมันเป็นไง
นี่เป็น
ที่ย้ายอาณาเขตทำไมอ่ะ
เข้มข้น
อ๋อ
อืมเข้มข้น
เฮ้ยใส่ให้เราด้วย
หมดใครอ่ะ
เฮ้ยเที่ยวยี่
เฮ้ยแต่แม่อย่าไปนั่ง
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย
จะหาช้อน
อ๋อหาช้อนเหรอ
เหลือมันไม่ได้อ่ะ
นายกเร็ว นายก
เหลือน้องหน่อยก็ได้ก็ได้
Buat lagi, buat lagi. Kelo.
นี่มีไงเด้อกินอ่ะ
ตักไว้ก่อน นี่ยกช้อนนี้มีอันนึงเอาช้อนนี้
ใส่อยู่ไหน อืมอร่อย
เดเม่เดเม่กินก่อนเลยเดเม่
Si si bye bye Salihin. Bye bye for ada duduk sini. Seri seri. Dah dah dah.
บ๊ายบาย
ได้
วุ้นเส้นเหรอ
แหวะ กลับมาเร็วๆนะจะได้กินซุกี้ด้วยกัน
ไม่ทำแล้ว
ไม่ท
ใส่ผักใส่ผัก
ไม่ใช่ฝั่งด้านหลัง
นี่แหละ
ไฟไฟ
ประมาณ
สลิใส่
ลงหัว
ดูแหละมันใจอำนาจรังแกฉันผู้น้อย
บึ้งละมึง
พิเศษ
ก็เหมือนไม่ต้นกิน
ผมบอกแล้วมีอยู่ทั้งหมดผมจะฆ่าคนที่จะกินนะ
แม่
ฆ่าคน
ไหนอะมีอยู่เลย
ใส่ไม่ได้ไปในนี้ต้องลวกก่อนแป้งมันจะลงได้
อย่าจะร้องไห้
กูให้เกียรติ
มันไม่สุก
ข้าพเจ้าให้เกียรติองค์หญิง ให้เกียรติ
เอานะแม่ฟ้าไม่มีช้อนอยู่เนี่ยฟ้า
ข้างหลังนี่
มันไม่มีช้อนเหรอ
เอาไปตั้งนาน
อันนี้นี่ไม่ใช่
แค่ช้อนนั้นเลยชักอะ
จอดไปนี่เหรอ
ไม่มีเหรอ
นอนนั่งกับฝั่ง
ไม่ได้ติด
ไก่เป็นสมุน
ช้อนในนั้นอ่ะช้อนในในน้ำตาลนะ
ไม่มีไม่มี
ช้อนซ้อนช้อนซ้อนเหมือนกัน
แล้วเธอจะซดน้ำยังไงอ่ะ
หน้าใส่น้ำก่อน
น้ำเปล่านี่เลยเหรอ
เออ
น้ำเย็นนะ
พอแล้วพอแล้ว กินไม่กินไม่ไปให้หนูช่วยนี่บุหาย
มานะพี่อ่ะ
ไปไปหั่นผักอย่างหมดแล้ว
ไม่ได้apa? มีเยอะ
ไม่ต้องหั่นแล้วแหละ
ผักหมดแล้ว
เราหั่นเขาฉีก
เฮ้ยที่เขียวไม่ใส่เหรอ
ได้
ฮะ
ล้างต้องอะไร
ล้างล้าง
ขอไปแว่
ไม่ล้างอยู่สิ
หมดแล้ว
ไม่ล้าง
มันแค่ลวกน้ำร้อนเอง
ใส่งั้นเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันจะพองนะใส่งั้น เดี๋ยวน้ำมันจะหนืดแป้งสาลีมันลง
อ่ะดูดู กินกินหมด รสชาติไม่เน้น เพราะว่าเป็นพริกเลย อืม ของเราจะหม้อเล็กแล้วก็
เราก็เล็กนะ
กินเบาๆอย่างช้าๆ ใส่ให้เรากระเทียมเดียว
ใครใส่อะ
นะองค์หญิง
ใส่ไหม ยังก็ทิ้งเนี่ย
เราขอ ยังยังยัง ใส่
ชนะทำไมเงียบจัง
ร้อนอย่างนะ
ร้อนแล้วเวลากิน
พระองค์เพคะ
ตึกหรือยัง
มันเย็น
เย็นอ่ะ ลวกแล้วกินได้
กระหม่อมคิดว่า ลวกในน้ำเย็นก็ดีกว่านี้ แล้วมันจะกินยังไง
ใส่ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนให้มันเดือดค่อยใส่ไหม
พระองค์ท่าน
มันจะได้
เกลียดกันหมด
ผักในถาดใส่หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวสิ่งที่แม่kereta tadi ถ้าตัวkereta วิวยี
ไปดูธุรกิจของพ่อยอ
ไปสยามพารากอนใช่ไหมเราไปวันนั้น สั่งสั่งรถแล้วใช่ไหมรถยี่ห้ออะไรนะ
โยสรอย
ยูสรอย
ของพ่อมึงหมดเลย
กรุงเทพอะของพ่อ
โดดเข้ากรุงเทพอีกบริษัทอะไร
จะบอกคือกี่ปีนะสองปีอะไรรถรถ
อะไร
รถเมล์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง
อ๋อ
เพื่อนพ่ออยากเพื่อนพ่ออยากกลับมา
ทักษิณ
กี่ปีว่ามันจะกลับ
ปีหน้ากลับนะ
ใช่ยังไม่ถึงไม่ได้
พ่อมึง
น้องมา
เออ
มา
มาจ้า
สุดปิ้งไงจะสด
เอ้ยใบเน่ หอมไม่ให้ลักแกดูกระดาษดิซิคอนอยู่นั่นเนี่ย
มาดิมาดูมา
ไปปัดหน้าคุณกัน
มาอีกแล้วป่ะนี่
เอ้ยไปกอลอฮโน
มามาอีกแล้วป่ะนี่
กาโน
มาไม่เป็นไงนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไง
ต้องต้อง
อืมsudah apa? Apa? Ambil udah ni.
ไอ้
Eh, masuk basuh muka. Mak. Ada dah awal Pak Anah.
ใส่กอลอให้หมด
Ada udah wai.
เฮ้ย kali ya.
มาโป้ย
Kau ngaji sapi.
เฮ้ยไม่ขับผิดไปหรือเปล่า
Shot tiga.
ดูไปดูไปดู
ตายนะ
ทำไมไม่ใส่นี่กันน่ะ
ไม่ดับนะ
ไม่กินผักกัน
ไม่ทำเปิดแล้วเหรอเนี่ย
เอาน้ำอ่ะ
ตาย
น้าลองดูดีๆ
อ๋อโดนหัวมันนะ
ด้วยอันนี้มึงไม่นะ
อ๋อโดด อ๋อโดดโดด
ตัวแดงก็จะตัดแล้วtu. Si. Dia lakai si merah tu. Tekan tekan.
ขี่จิ๊กได้ไหมเก่งจังเลย
Yes no.
นี่มวยแกนี่ มวยแกใส่แกนี่
ก็ดีดอกเทคโน
คือ
เฮ้ยนี่น้ำแจกเลยนี่
มั่วๆเอา
เฮ้ยแม่น้ำแจกเลย
โอ้บันตีชอบ
ขอบคุณมากแล้วถึงแล้วก็จะอาบอาบได้เลย
พระองค์ซื้อให้กับ ธิดา เพคะ
ราชกุมารี
เออ พระองค์รักจะเอากุมารด้วย จะเอาอ่ะ เอ้า หิวเหรอ นี่นานท่าหิว อ่ะเอาช้อนทาด
น่าใส่น้ำอีก ไอ้ไปเอาผักไอ้รั่ว ใส่เตี้ยไปดิ
ดีนะ
เอาละ
เออเนาะ
ได้ผักมาเลยครับเอามาเอามาเลยเอามีดด้านนอกด้วยเดี๋ยว
ใส่ตรงนี้ไหม
เอา
เฮ้ยมันใส่เนี่ยเหรอ
ใส่เลย กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
น้ำ
คนรวย
น้ำหมดไปแล้วจานหนึ่งไม่ต้องถาม
เฮ้ย ไม่ใช่ตะเกียบมันอยู่ส่วนไหนวะของนั้นอ่ะ
ลูกคนรวย
อะไร
มันลวกน้ำแข็งให้กู อืมเหมือนกูกิน แป้งดิบๆเลย
มึงโง่จังเลย
มึงพระองค์
มึงจางเหรอ
มึงโง่ทำไมมึงไม่โลกใหม่อ่ะ เอ้ยลืมไปทำไมพระองค์ไม่โลกใหม่
เดี๋ยวใส่น้ำร้อนในนี้
ไม่ พระองค์ทรงพระโง่เอง
ก็
มึงกินให้หมดนะแวร์ของคนเดียวเลย
ทรงพระโง่แบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลย
จะโดดนะกูบอกแล้วพระพระองค์จะลวก
เออไอ้ไอ้เราจองนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่นะน้ำยังไม่ร้อน
ใส่ผักเหรอ
บอกแล้วใส่ในนี้
เว้ยน้ำร้อนลูกก็มีลูกไม่เอา
เออเดี๋ยวรวมกันเออไม่เป็นไร
เฮ้ยโน่โน่ โน่
โลกกัด อะไร
เอาโซล่าก็ได้
อีกลูกอีก
ไอ้น้ำร้อนแล้วนั้น ตี มึงเสียบแล้ว
เอ่อไปอีกแบบ
ข้าพเจ้าขอเลือกหน่อย
ไอ้พวกอยู่พวกอยู่กูน่าแกได้ไหม
ไอ้บุญอะไร
จริงเหรอ
Tak akeh lagi ni hong nanya dia kita tak asuh
เอาปลาปากกามาหน่อย
เราไม่ได้ ตอนนี้ปริมาณ
ปลาปากกา
เราลองเราสั่ง ไม่ปล่อยนะเนาะอะไรวะ ไม่แก่ง่าย
Yeah, lah itu.
ความด่วน
Asli
เหมือนเพื่อน
ni baru bukan panas. Sani esi yo pasal.
ฝั่งนู้นนี่ไหม น่าดูเลย
เขายืนอยู่ฟัง